ทำไม K-Pop เขาไปครองโลกอะแบบเวอร์ทัวร์ถล่มทลาย แต่ T-Pop เราแม่งไปไม่ถึงไหนวะ ผมเนี่ยแหละ เพื่อนขี้สงสัยของคุณ แม่งโคตรคาใจเลย ว่ายุค 90 เราแม่งโคตรเจ๋งเลยนะ เราคือเบอร์หนึ่งอาเซียน แล้วอะไรมันเกิดขึ้น ปัญหามันอยู่ที่เด็ก ค่าย หรือคนดูแบบเรากันแน่ ผมไปขุดมหากาพย์เรื่องจริงที่ถูกฝังไว้มาให้แล้วครับ ถ้าอยากรู้เรื่องเต็มๆ ตามไปดูด้วยกันนะครับ ในช่องหลักครับ
ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเต็มครับ เรามาเริ่มกันเลย ยุค 90 ยุคที่ T-Pop คือราชาของอาเซียน คือเราไม่ได้พูดลอยๆ นะครับ ยุคนั้นแกรมมี่ RS เขาคือยักษ์ใหญ่ที่แท้จริง ทาทายัง เจเจตริน มอส ศิลปินเราดังข้ามประเทศเป็นว่าเล่น คุณภาพเราระดับโลกจริงๆ ห้องอัด นักดนตรี แน่นไปหมด เกาหลีใต้ตอนนั้นคือยังไม่ได้เกิดเลยครับเพื่อน เขายังเป็นวุ้นอยู่เลย เราคือเบอร์หนึ่งตัวจริง แล้วอะไรมันเกิดขึ้นวะ อะไรที่มันมาทุบยุคทองของเราจนแหลก
และแล้วจุดเปลี่ยนที่พลิกกระดานทั้งโลกก็ระเบิดขึ้นครับ ปี 2540 วิกฤตต้มยำกุ้ง เศรษฐกิจเราพัง ค่ายเพลงล้ม คนตกงาน ยุคทองของเราหยุดชะงักทันทีครับ แต่เพื่อนรู้ไหมครับ ในเวลาเดียวกันเป๊ะๆที่เกาหลีใต้ พวกเขาก็โดนวิกฤตนี้เหมือนกัน หนักมาก แต่แทนที่เขาจะยอมแพ้ รัฐบาลเขาคิดแผนกู้ชาติขึ้นมาครับ แผนที่ว่าด้วยการส่งออกวัฒนธรรม ใช่ครับ นี่คือจุดกำเนิดของ K-Pop ที่เรารู้จักกัน มันเริ่มจากวิกฤตนี้ครับ
ในขณะที่บ้านเราพังที่เกาหลี แผนกู้ชาติมันเริ่มแล้วครับ นี่คือจุดกำเนิดของระบบ training ที่โหดที่สุดในโลก เขาไม่ได้ทำเล่น ๆ รัฐบาลเขาเอาจริง เขาทุ่มเงินมหาศาล สร้าง K-POP ให้เป็นสินค้าส่งออก แล้วเราล่ะ ตอนนั้น เรากำลังเจ๊งครับ และเรากำลังสู้กับศัตรูตัวใหม่ CD เถื่อน ตลาดเพลงเราพังยับ เพราะของเถื่อน ค่ายเพลงไม่มีเงินไปปั้นเด็กใหม่ครับ เห็นภาพไหมครับ เขากำลังลงทุน เรากำลังหดตัว ยุค 90 เราคือราชา แต่แค่ไม่กี่ปีต่อมา เรากำลังจะกลายเป็นศูนย์ ผลลัพธ์คืออะไรครับ แค่ไม่กี่ปีหลังวิกฤต เกาหลีเริ่มส่งออกคลื่นลูกแรกของเขาได้แล้วครับ Hallyu Wave ลูกแรกมันเริ่มบุกเอเชียครับ เขาทำสำเร็จเร็วมาก แล้วเราล่ะ ตลาดเราพังไม่พอ เรายังเจอศัตรูตัวใหม่อีก ยุคเสียงรอสาย ยุค MP3 ยุคที่คนเลิกซื้ออัลบั้ม แล้วโหลดแค่เพลงที่ชอบเพลงเดียว
ช่องว่างมันเริ่มถ่างออกแล้วครับเพื่อน และมันกำลังจะถ่างออกไปอีก
โอเค ช่องว่างมันถ่างไปแล้ว แล้วเราทำยังไงต่อ เราตื่นครับ ในที่สุดค่ายเพลงเราก็รู้ตัวว่าเราสู้เขาด้วยวิธีเก่าไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เราต้องสร้างไอดอล มันเริ่มจากยุคแรกๆ ยุคที่เราพยายามสร้างศิลปินกลุ่มที่มีสีสันจัดจ้าน ปั้นกลุ่มวัยรุ่นขึ้นมาสู้ จนมันมาระเบิดตูมอีกครั้งในยุคของไอดอลกรุ๊ป นี่คือการตื่นครั้งใหญ่ของวงการเรา มัน work ครับ มันสร้างฐานแฟนที่แข็งแรงมาก คนกลับมาซื้อของแท้ แต่เพื่อนครับ มันก็เกิดคำถามใหม่ขึ้นมาว่า นี่มันคือของเราจริง ๆ หรือมันคือการนำเข้าโมเดลจากญี่ปุ่นเกาหลีกันแน่
โมเดลไอดอลกรุ๊ปมันสร้างฐานแฟนที่แข็งแรงมาก อันนี้เรื่องจริงครับ มันคือการสร้างรายได้แบบวัฒนธรรมแฟนคลับที่สุดยอดมาก การสุ่มการ์ด การจับมือ แต่เพื่อนครับ โมเดลนี้มันไม่ mass มันไม่โดนคนส่วนใหญ่ของประเทศ มันมีกฎเยอะ มันมีการจบการศึกษา มันคือตลาดที่เฉพาะกลุ่มมากๆ และนี่คือจุดที่นำมาสู่คลื่นลูกปัจจุบัน การตื่นครั้งที่ 2 กำเนิด T-Pop สายศิลปิน คำถามคือ ครั้งนี้มันจะใช่ของจริงหรือยัง หรือเราก็ยังตามเขาอยู่ดี
โอเค เรามาถึงยุคปัจจุบันกันแล้ว ยุคของศิลปิน T-Pop นี่ไม่ใช่โมเดลไอดอลญี่ปุ่นแล้วนะครับ นี่คือการสร้างศิลปินแบบสากลจริง ๆ และมันก็ work มัน mass ในบ้านเรามาก เพลงฮิตติดชาร์ตเพียบ แต่เพื่อนครับ มันเหมือนติดเพดานกระจกอะไรบางอย่างอยู่ครับ คือเราดังในบ้านเรา แต่เรายังไม่สามารถไปตีตลาดโลกได้ เหมือนที่เกาหลีเขาทำครับ คำถามคือ เราขาดอะไร เราสู้เขาตรงไหนไม่ได้ หรือมันมีกำแพงอะไรที่เรามองไม่เห็น
กำแพงที่เรามองไม่เห็นน่ะ มันคือภูเขาน้ำแข็งครับเพื่อน ที่เราเห็นแค่ยอดของมัน กำแพงบานแรกคือทุนและระบบครับ ค่ายเกาหลีเขามีทีมแต่งเพลงเป็นร้อย เขาระดมสมองกันทั้งประเทศ เราสู้เขายังไง ระบบ training เขาคือโรงเรียนผลิตซุปตาร์ซ้อมวันละ 15 ชั่วโมง ตั้งแต่อายุ 10 ขวบ เราเอาอะไรไปสู้เขาครับ แค่ความฝันเหรอ มันไม่พอครับ และกำแพงที่ใหญ่ที่สุด รัฐบาลเขาหนุนสุดตัว แต่ของเราต้องสู้กันเองครับ
กำแพงบานที่ 2 มันอยู่ใกล้กว่าที่คิดครับ มันอยู่ในหัวของคนไทยเรานี่แหละ เพื่อนสังเกตไหม ธรรมชาติคนเราโคตรชอบเสพดราม่า เวลาศิลปินเกาหลีโดนด่า แฟนคลับเขารวมพลังกันปกป้องสุดชีวิต แต่พอเป็นศิลปินไทย เราแห่กันไปทัวร์ลงก่อนเลยครับ และกำแพงที่น่ากลัวที่สุด คือสิ่งที่เรียกว่า internalized cringe มันคืออาการที่เรารู้สึกว่า ของไทยมันเชย มันไม่เจ๋ง มันสู้ของนอกไม่ได้ แล้วพอเราดูถูกของเราเอง แล้วใครที่ไหนเขาจะมาชื่นชมเราล่ะครับ
โอเค ทุนเราสู้เขาไม่ได้ คนเราก็ยังไม่อิน แต่มันมีกำแพงอีกบานครับ กำแพงที่เรียกว่า สื่อครับ เพื่อนครับ เพลงมันจะดังได้ยังไง ถ้าไม่มีคนเปิด ย้อนกลับไปยุค 90 เรามีช่องเพลงทั้งวัน ทีวีทุกช่องแข่งกันเปิดเพลงใหม่ มันคือยุคที่สื่ออุ้มวงการครับ ตัดภาพมาปัจจุบัน ทีวีไทยเปิดแต่ซีรีส์เกาหลีครับ แอปฟังเพลง หน้าแรกเจอแต่ K-POP ครับ เพราะอัลกอริทึมมันรู้ว่าคนฟังแต่เพลงนั้น เห็นปัญหาหรือยังครับ เด็กเราอาจจะเก่ง แต่เขาไม่มีเวทีให้ปล่อยของครับ นี่คือกำแพงบานที่ 3 ครับ
โอเคเพื่อน ทุนสู้ไม่ได้ คนดูยังไม่อิน สื่อก็ไม่เปิด หนักใช่ไหมครับ แต่เพื่อนครับ ในความมืดมิดทั้งหมดนี้ ผมว่ามันมีแสงสว่างอยู่ มันคือคลื่นลูกใหม่ที่ไม่ได้พยายามจะเป็นเกาหลีครับ พวกเขาไม่ได้พยายามจะสร้างโรงงานผลิตซุปตาร์ แต่เขาสร้างงานที่เป็นตัวของตัวเอง และมันก็เวิร์ก มันเริ่มสร้างฐานแฟนที่รักในความเป็นไทยแบบใหม่นี้ขึ้นมาได้ครับ นี่แหละ อาจจะคือทางออกของเราจริงๆ ทางที่ไม่ต้องแข่งกับเขา แต่สร้างทางของเราเอง
ไอ้ทางใหม่ของเราที่ว่าเนี่ยมันน่าสนใจมากครับเพื่อน ข้อ 1 เขาไม่ได้รอโปรดิวเซอร์100 ล้านมาป้อนเพลงครับ เขาเขียนเองทำเอง เล่าเรื่องที่แม่งโคตรจริง โคตรเจ็บ 2. เขาไม่กลัวที่จะเป็นไทย เขากล้าเอาดนตรีไทยมาผสมบีทใหม่ๆ 3. เขาไม่รอสื่อเก่าครับ เขาใช้ TikTok เขาคุยกับแฟนคลับตรงๆเลย นี่คือการสู้แบบกองโจร มันคือทางรอด แต่มันก็ยังมีปัญหาใหญ่อีกข้อครับ
โอเค คลื่นลูกใหม่ของเราสู้แบบกองโจร แต่ปัญหาสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้ครับเพื่อน เนื้อในของเพลงครับ สินค้าของเรามันพร้อมหรือยัง เพื่อนสังเกตไหม เพลง K-POP มันไม่ใช่เพลงเกาหลีนะครับ มันคือเพลงป๊อปสากล ฮิปฮอป EDM ที่ร้องเป็นภาษาเกาหลีเฉยๆ นี่คือกำแพงบานสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดครับ กำแพงภาษา K-POP มันฉลาดครับ มันแทรกภาษาอังกฤษมันในเพลงเยอะมาก ให้คนทั่วโลกร้องตามได้ แต่เพลงเรา พอเราใส่ความเป็นไทยจ๋าลงไป คนทั่วโลกเขาก็ไม่อินกับเราครับ
มันเลยย้อนกลับมาคำถามสุดท้ายที่เจ็บปวดที่สุด ว่าถ้าเราอยากไปโลก เราต้องทิ้งความเป็นไทยเหรอ
นี่คือคำถามพันล้านใช่ไหมครับ เลือกเป็นไทย แล้วอยู่แค่ในบ้าน หรือทิ้งตัวตนเพื่อไปสู้กับโลก ผมว่าคำตอบมันอาจจะไม่ใช่ A หรือ B ครับ ถ้าเรานิยามความสำเร็จว่าคือการครองโลก เราก็ต้องสู้ในเกมของเขา ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่ากำแพงมันสูงแค่ไหน แต่ถ้าเรานิยามความสำเร็จว่า คือการได้เล่าเรื่องของเราให้คนของเราฟัง เราก็ไม่เห็นต้องเหมือนใครเลยนี่ครับ บางทีทางออกของ T-Pop อาจจะไม่ใช่การพยายามเป็น K-Pop สาขา 2 แต่คือการเป็น T-Pop ที่ซื่อสัตย์กับเสียงของตัวเอง แล้วให้โลกหันมาหาเราเองครับ
เราเห็นกำแพงแล้วใช่ไหมครับ เราสู้เขาเรื่องทุนไม่ได้ เราสู้เขาเรื่องภาษาที่มันสากลก็ไม่ได้ มันเลยเหลือแค่ทางเดียวคือทางที่ 3 คือการเลิกมองเขาแล้วกลับมามองเรา ความสำเร็จมันอาจจะไม่ใช่การครองโลก แต่มันคือการครองใจคนของเราเอง และนี่คือคำตอบครับ T-Pop ไม่จำเป็นต้องเหมือน K-Pop T-Pop แค่ต้องเป็น T-Pop ที่เจ๋งที่สุดในแบบของมันเอง
และนี่แหละครับเพื่อน มหากาพย์ T-Pop ที่เราขุดกันมา มันคือเรื่องเล่าที่สอนเราว่า การวิ่งตามคนอื่นมันน่าเหนื่อยแค่ไหน และการกลับมาหาเสียงของตัวเอง มันทรงพลังแค่ไหน มันก็เหมือนกับทุกเรื่องที่เราขุดกันมาครับ เพราะคำตอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซ่อนอยู่ใน เรื่องเล่าของชีวิตเรานี่เอง
ขอบคุณเพื่อนๆ มากนะครับ ที่มาร่วมสงสัยไปด้วยกันจนจบ ถ้าเพื่อนๆ ชอบการเดินทางแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ กดไลค์สักนิด ให้ผมรู้ว่าเพื่อนๆ ยังอยู่ด้วยกัน มันเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลยครับ แล้วเพื่อนๆ ล่ะครับ มีอะไรที่ยังสงสัยคาใจอยู่ไหมครับ พิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราจะได้เอามาเป็นเรื่องเล่า แล้วไปหาคำตอบมาคุยกัน มาแบ่งปัน มาเป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดีครับ